สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายการทดลองเรื่องผลของความเข้มข้นและอุณหภูมิต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยานะครับ โดยในปฏิบัติการที่เราจะทำการศึกษาในวันนี้นะครับ เราจะทำการทดลองเพื่อดูการเกิดปฏิกิริยา โดยที่เราจะทำการทดลองทั้งหมด 5 การทดลองนะครับ 4 การทดลองจะศึกษาผลของความเข้มข้น ที่มีต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยา โดยที่เราจะทำการปรับเปลี่ยนความเข้มข้นของการทดลองนะครับ ทั้งหมด 4 การทดลอง ส่วนอีกหนึ่งการทดลองเราจะดูอิทธิพลของอุณหภูมิที่ส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยา การที่เราจะศึกษาอิทธิพลของอุณหภูมินะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปรียบเทียบกับการทดลองที่อุณหภูมิห้อง และทำการเพิ่มอุณหภูมิไปที่อุณหภูมิประมาณ 50 องศาเซลเซียส ทีนี้นะครับ เมื่อเราพูดถึงอัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยทฤษฎีทางเคมีที่เราจะนำมาใช้ในที่นี้ก็คือจะเป็นทฤษฎีของจลนพลศาสตร์เคมีนะครับ โดยที่เราจะพิจารณาว่าในการเกิดปฏิกิริยานั้นนะครับ เราจะมีสารตั้งต้นนะครับ เปลี่ยนไปเป็นสารผลิตภัณฑ์ โดยที่สารตั้งต้นที่เปลี่ยนไปเป็นผลิตภัณฑ์นั้นก็ขึ้นอยู่กับชนิดของปฏิกิริยา มันจะใช้เวลามากหรือน้อยแตกต่างกัน ดังนั้นสิ่งที่เราจะสามารถพิจารณาได้ก็คือถ้าปฏิกิริยาเกิดขึ้นได้เร็ว ก็จะมีการเปลี่ยนจากสารตั้งต้นไปเป็นสารผลิตภัณฑ์โดยใช้เวลาน้อยนะครับ แต่ถ้าสารของเราค่อยๆเปลี่ยนนะครับ จากสารตั้งต้นค่อยๆทำปฏิกิริยากัน แล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็นสารผลิตภัณฑ์ ตรงนี้จะใช้เวลานาน ปฏิกิริยาก็จะเกิดขึ้นได้ช้านะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับ การเกิดปฏิกิริยานะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความเข้มข้นและอุณหภูมิ ทีนี้นะครับ เมื่อกี้นี้ได้กล่าวไปแล้วว่า ถ้าเราสนใจปฏิกิริยาเคมีเนี่ย ปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นได้เร็วนะครับ เราจะพบว่า สารตั้งต้นที่เรามีอยู่นั้น จะสามารถเปลี่ยนไปเป็นสารผลิตภัณฑ์ได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นสารตั้งต้นก็จะมีการลดลงอย่างรวดเร็ว และเกิดสารผลิตภัณฑ์ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ แต่ถ้าปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นได้ช้า เราจะพบอัตราการเปลี่ยนแปลง นะครับ สารตั้งต้นที่มันลดลงอย่างช้าๆ สารผลิตภัณฑ์ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ ในสไลด์หน้านี้นะครับ จะแสดงการเกิดปฏิกิริยาทั้ง2รูปแบบก็คือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นได้เร็ว กับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นได้ช้า โดยพิจารณาช่วงเวลาเวลาหนึ่งนะครับ ซึ่งในรูปตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามี2กรณีนะครับ กรณีที่1ก็คือกรณีด้านบนตรงนี้ จะเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นได้เร็ว เราจะมีสารตั้งต้นก็คือเป็นก้อนกลมๆสีนี้นะครับ เปลี่ยนไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นก้อนกลมๆสีตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเราจะทำการจับเวลานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีเวลา ทั้งหมด 5 สเต็ปนะครับ โดยที่เข็มตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้น เราจะพบว่าตอนจุดเริ่มต้นเนี่ยเราจะมีเฉพาะสารตั้งต้น เมื่อเวลาดำเนินไปเราจะเห็นว่าสารผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นตัวนี้ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็ว นะครับ ตามนี้เนาะ และยิ่งเพิ่มเวลาเข้าไปเราจะพบว่าสารผลิตภัณฑ์ก็จะมีจำนวนที่มากขึ้นนะครับ มากขึ้นและก็มากขึ้น ในขณะที่สารตั้งต้นก็ลดลงอย่างรวดเร็วนั่นเอง ทีนี้ถ้าเรามาดูกรณีต่อมานะครับ กรณีด้านล่างตรงนี้จะเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นได้ช้า เรามีสารตั้งต้นเป็น วงกลมหรือทรงกลมสีนี้นะครับ เกิดผลิตภัณฑ์เป็นสีนี้ เราจะเห็นว่าอัตราการเปลี่ยนนะครับของสารตั้งต้น ค่อยๆเปลี่ยนนะครับ ก็คือลดลงทีละนิด ขณะที่สารผลิตภัณฑ์ ค่อยๆเพิ่มนะครับ ก็จะมีการเพิ่มมา ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่จะอาศัยเวลาที่นานพอสมควรถึงจะมีปริมาณที่เยอะขึ้น ถ้าเปรียบเทียบ2กรณีนี้นะครับ เราจะพบว่าข้างบนเนี้ยเร็วกว่าเยอะ ข้างล่างเนี่ยจะค่อนข้างช้า ต่อมาเราก็จะมาทำความเข้าใจเทอมที่เรียกว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยานะครับ ว่าเราจะสามารถพิจารณาได้อย่างไร ในที่นี้นะครับ ในสไลด์หน้านี้จะแสดงให้เห็นว่า สมมุติว่าถ้าเรา เซต เส้นชัยไว้นะครับ ซึ่งเส้นชัยจะเป็นตรงนี้นะครับ และมีจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ เหมือนกับการแข่งขันนะครับ สมมุติว่ามีการแข่งขันวิ่งแข่งกัน ในที่นี้เราจะเห็นว่าถ้าเราเซตเส้นชัยไว้ ตรงไหนที่เข้าถึงเส้นชัยก่อน แสดงว่าตรงส่วนนั้นเกิดขึ้นได้เร็วกว่า ก็เหมือนกับ เวลาที่แข่งวิ่ง 100 เมตรนะครับ 100 เมตรชายเนี่ย ใครเข้าเส้นชัยก่อนแสดงว่าคนนั้นเร็วกว่า ปฏิกิริยาเคมีก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราทำการพิจารณาโดยทำการจับเวลาของปฏิกิริยาที่เสร็จสิ้นก่อนตามที่เรากำหนดไว้นะครับ จะถือว่าปฏิกิริยานั้นเกิดขึ้นได้เร็วกว่านั่นเอง ดังนั้นอัตราการเกิดปฏิกิริยานะครับ เราก็สามารถหาได้จาก การเปลี่ยนแปลงจำนวนโมลของสารนะครับ ต่อเวลา ในที่นี้เราก็จะพบว่าเมื่อเราพิจารณาสมการเคมีโดยปกติแล้วเราก็จะมีสารตั้งต้นนะครับ เราจะรู้ว่าจำนวนโมลของสารตั้งต้นมีค่าเป็นอย่างไรถูกไหมครับ ถ้าปฏิกิริยามันเกิดขึ้นนะครับ หมายความว่าจำนวนโมลของสารตั้งต้นจะต้องลดลง สารผลิตภัณฑ์ก็จะต้องเพิ่มขึ้น ถ้าเราทำการพิจารณาโดยเทียบกับเวลา เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ดังนั้น เมื่อเราทำปฏิกิริยานะครับ โดยปกติแล้วเวลาที่เราทำปฏิกิริยาในห้องปฏิบัติการเนี่ย สารเคมีส่วนใหญ่ของเราจะเป็นสารละลายหรืออยู่ในลักษณะที่เป็นของเหลวนะครับ การเปลี่ยนแปลงจำนวนโมลของสารต่อเวลาเนี่ย เราอาจจะปรับเปลี่ยนให้อยู่ในรูปแบบ เป็นการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นนะครับของสาร เทียบกับเวลา ในที่นี้เรามีสารตั้งต้น ความเข้มข้นของสารตั้งต้นก็จะต้องลดลงนะครับ ส่วนความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์นั้นก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเราจะทำการพิจารณาทั้งสองส่วนนี้เทียบกับเวลา จากข้อมูลที่กล่าวไปเมื่อกี้นี้นะครับ เราสามารถพิจารณานิยามอัตราการเกิดปฏิกิริยาให้อยู่ในรูปแบบของสมการได้ตามสมการที่ปรากฏอยู่ในสไลด์หน้านี้นะครับ ก็คือเราจะพิจารณาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว R นะครับ จะมีค่าเท่ากับ เดลต้า C เดลต้า C คือการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้น หารด้วยเดลต้า T ก็คือการเปลี่ยนแปลงเวลา ซึ่งเราสามารถขยายเดลต้า C เป็น CF ลบ CI โดยที่ CF ก็คือความเข้มข้นสุดท้าย ส่วน CI คือความเข้มข้นเริ่มต้นนะครับ ในเทอมที่เป็นด้านล่างตรงเดลต้า T ตรงนี้ก็จะขยายออกมาเป็น TF ลบด้วย TI TF ก็คือเวลาสุดท้ายลบด้วย TI คือเวลาเริ่มต้น ดังนั้นถ้าเราทราบการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของสารนะครับ โดยที่เราทำการจับเวลา เราจะสามารถหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาได้ ในที่นี้ถ้าเราพิจารณาอัตราการเกิดปฏิกิริยานะครับ จากสมการตรงนี้เราพบว่านะครับความเข้มข้นเนี่ยจะมีหน่วยเป็นโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร หรือที่เราจะนิยมใช้ก็คือเป็นโมลาร์นะครับ ส่วนเวลาเราสามารถจับเวลาได้อาจจะเป็นหน่วยที่เป็นวินาที เป็นนาทีอะไรก็ตามแต่นะครับ ให้เลือกเอา แต่การทดลองของเราวันนี้เดี๋ยวเราจะทำการจับเวลาแล้วเปลี่ยนหน่วยเป็นวินาที ดังนั้นถ้าเรามองภาพจากสมการเนี่ยข้างบนคือความเข้มข้นใช่ไหมครับ หน่วยเป็นโมลาร์ส่วนข้างล่างนะครับ ถ้าเราจับเวลาโดยให้หน่วยเป็นวินาทีเนี่ยเราก็แทนหน่วยเข้าไป เพราะฉะนั้นนะครับอัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยจะมีหน่วยเป็นตามนี้ก็คือจะเป็นโมลาร์ต่อวินาที หรือเราจะพิจารณาในลักษณะที่เป็นความเข้มข้นตัวนี้คือโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรต่อวินาที หรือเป็นโมลาร์ต่อวินาทีตามนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้จากข้อมูลนะครับของสมการตรงนี้นะครับ ถ้าเราพิจารณาความเข้มข้นของสารตั้งต้นที่ลดลงนะครับ ในที่นี้ถ้าเราพิจารณาสมการเนี่ยเราจะพบว่าตรงส่วนที่เป็นความเข้มข้นนะครับ ตรงที่เป็น CF กับ CI เนี่ยถ้าเราทำการเปรียบเทียบว่าสารของเราเป็นสารตั้งต้น เราจะพบว่าตรงที่เป็น CF เนี่ยจะมีค่าลดลงนะครับ ส่วนความเข้มข้นที่เป็น CI คือความเข้มข้นเริ่มต้นเนี่ยจะมีค่ามากกว่า ดังนั้นจะส่งผลให้เทอมที่เกิดการลบกันตรงนี้นะครับ มีลักษณะติดลบนะครับ เราก็จะได้ว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาของเราจะมีเครื่องหมายลบเกิดขึ้นนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็คือความเข้มข้นมันเป็นลบนะครับ สมมติความข้นลบกันแล้วได้เป็นสี่เหลี่ยม ส่วนในเทอมที่เป็นเวลาเนี่ยยังไงก็เป็นบวก เพราะฉะนั้นสมมติเวลาลบกันเป็น สามเหลี่ยม เราก็จะได้ว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาจะมีเครื่องหมายลบ ดังนั้นในที่นี้นะครับ พอเราพูดถึงคำว่าอัตราการเกิดเครื่องหมายลบตรงนี้นะครับ เราก็ไม่ควรจะมีอยู่นะครับ วิธีที่เราจะแก้ไขก็คือ เราจะใส่เครื่องหมายลบเข้าไปในสูตรตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ถ้าเราทำการพิจารณาความเข้มข้นของสารตั้งต้นที่ลดลง เราจะใส่เครื่องหมายลบไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ามีการปรับเปลี่ยนสมการให้อยู่ ในลักษณะแบบนี้ เครื่องหมายลบที่แสดงตรงนี้ มันจะเป็นตัวบ่งบอกว่า มันแสดงถึงความเข้มข้นของสารตั้งต้นที่ลดลงนั่นเอง ส่วนในกรณีต่อมานะครับ สมมุติถ้าเราพิจารณาความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้น ในที่นี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะมาพิจารณาความเข้มข้น CF เทียบกับ CI นะครับ CF ในที่นี้เราจะพบว่า CF จะมีค่ามากกว่านะครับ ดังนั้นในกรณีตรงนี้นะครับ ถ้าเราพิจารณาสมการเคมีเนี่ย CI ความเข้มข้นเริ่มต้นเนี่ยของสารผลิตภัณฑ์เนี่ย ดั้งเดิมมันคือ0มันยังไม่เกิดถูกไหมครับ พอปฏิกิริยาดำเนินไปความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเทอม CF จะมากกว่า เมื่อทำการลบกันเครื่องหมายจะเป็นบวกนะครับ ส่วนเวลาก็จะเป็นบวกอยู่แล้ว ดังนั้นบวกหารบวกก็จึงเป็นบวก เราจึงไม่ต้องทำการแก้ไขสมการอันนี้นะครับ สามารถเอาสมการนี้ไปใช้ได้เลย เมื่อเราเข้าใจว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยสามารถหาได้จากสมการตรงนี้นะครับ โดยพิจารณาการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของสารเทียบกับเวลานะครับ ในสมการตรงนี้นะครับ เครื่องหมายเดลต้าเนี่ยนะครับ ถ้าเรานำมาพิจารณานะครับ อัตราการเกิดปฏิกิริยาโดยใช้สูตรตรงนี้มันจะเป็นอัตราการเกิดปฏิกิริยาเฉลี่ย แต่ เมื่อเราพิจารณาการเกิดปฏิกิริยาจริงๆเนี่ยนะครับ ถ้าเราพิจารณาการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นนะครับ เทียบกับเวลา การเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นโดยปกติแล้วมันจะมีลักษณะไม่คงที่นะครับ ก็คือจะมีบางช่วงที่การเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นตรงนี้จะมีค่าสูง แต่บางช่วงเวลาอัตราการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นจะมีค่าน้อย ดังนั้นเพื่อให้ได้ผลที่ค่อนข้างถูกต้องมากขึ้นนะครับ จากสมการตรงนี้นะครับ เราจะทำการปรับเปลี่ยนให้อยู่ในรูปที่เป็น differential equation โดยที่การเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นตรงนี้จะอยู่ในรูปที่เป็น derivative นะครับของความเข้มข้นเทียบกับเวลานั่นเอง ตรงนี้คือสิ่งที่เราจะนำไปใช้ ดังนั้นสำหรับปฏิกิริยาเคมีทั่วไป เช่น ผมเอาสมการเคมีในลักษณะแบบนี้นะครับ มาเป็นตัวแทน 1 สมการ เราจะได้ว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องเนี่ย เราจะทำการเทียบกับสารทั้งหมด ตามนี้ก็คือเราจะมีสาร A กับสาร B ซึ่งเป็นสารตั้งต้น สาร X และสาร Y ซึ่งเป็นสารผลิตภัณฑ์ ในสมการเคมีโดยปกติแล้วจะมีตัวเลขที่เป็นอัตราส่วนโมล ในที่นี้จะเป็น A เล็ก B เล็ก x เล็กและ y เล็กนะครับ เมื่อเรานำข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในสมการตรงนี้นะครับ มาพิจารณาอัตราการเกิดปฏิกิริยา เราจะเขียนความสัมพันธ์ได้ตามสมการที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ R คืออัตราการเกิดปฏิกิริยา จะมีค่าเท่ากับตัวนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของสารตั้งต้น สารตั้งต้นตัวนี้นะครับ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของสาร A เทียบกับเวลา โดยที่สาร A เป็นสารตั้งต้นจะมีเครื่องหมายลบอยู่ตรงนี้ และเราจะต้องทำการคูณกับเทอมตรงนี้นะครับ 1 ส่วน A โดยที่ A เล็กตัวนี้คือสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าของสาร A ใหญ่นั่นเอง ทีนี้สาร B ก็เช่นเดียวกันนะครับ สาร B เป็นสารตั้งต้นก็จะเป็นเทอมนี้นะครับ มีเครื่องหมายลบ และก็คูณกับ 1 ส่วน B โดยที่ B เล็กคือสัมประสิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเมื่อเราพิจารณาสารที่เป็น x และ y เนี่ยก็จะเขียนในลักษณะที่คล้ายกัน แต่ในเทอมที่เป็นความเข้มข้นของสาร x กับสาร y เนี่ยมันจะมีลักษณะความเข้มข้นที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น derivative นะครับ ตรงนี้จะมีเครื่องหมายเป็นบวก และเราก็ต้องเอาสัมประสิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้มาทำการจัดการกับสมการของเราด้วย ซึ่งเราจะได้ความสัมพันธ์ตรงนี้ออกมานะครับ ถ้าเรามีปฏิกิริยาเคมี หรือมีสมการเคมีใด ๆ ก็ตามนะครับ ถ้าเรารู้รูปแบบของมัน เราจะต้องเขียนอัตราการเกิดปฏิกิริยาในรูปแบบสมการข้างล่างนี้ให้ได้